เสนอเมนู ผัดเอียน ผัดปลาไหลมื้อนี้
นี่แต่สากเกิดพี่น้องเอ้ย
สร้างเตาอันนี้เพิ่น ดัดเฮ็ดเตาอยู่
เขามีขายเสื้อซ่าบ่ซื้อ
สากใหญ่เว้ย
ว่า
พ่อใหญ่
เจ้าของมันเท่าใดมันก็เท่านั้นละสาก
สากไม่โก้เพิ่นใหญ่เด้อ
โอ้ เรื่องสาก
<laughs> มันสากใหญ่อยู่นะ
อย่าไปคิดหลายเลย
<laughs> โอ้ ตำแหลกดีขนาดเลย
มื้อนี้คือสิบ่ลืมสูตร บ่ลืมแต่ว่าอย่าลืมใส่
<laughs> ขั้นตอนแรกครับ เอาเอียน เขาเอิ้นว่าเอียนหยังเชฟ เอียนลงไปเฮ็ดหยังนี่
รวน รวน รวน
รวน ทอด ทอดก่อน ทอดคลุกเคล้ากันก่อน เชฟว่ารวนให้กรอบก่อน ให้เอียนกรอบก่อน หรือปลาไหลนั่นเอง โอ้ย เชฟเสื้อขาดนิดหน่อย เอาใส่เครื่องแกงเข้าไปอีกนิดหน่อยนึง เพิ่นว่า เด็กเข้าไปอีก
ขาวแล้วขาว
ใส่เท่าหน่อย ขาดเหล้าขาวเพิ่นนะ เดี๋ยวจัดเหล้าขาวกัน เอาเพิ่นว่า เชฟเพิ่นว่าเอาเหล้าขาว
ใส่หน่อย
ฮะ
ใส่หน่อย
เอาให้คนเหลือ อ๋อ เอาลงนี่ โอ้ นึกว่าเซียนหุ่นยาวของเรา เฮ้ย เชฟเพิ่นนึกว่าอยากกินเหล้าขาว มีใส่เหล้าขาวนั่นอยู่
คน
เอาฮะนี่ โอ้ เชฟเป๊กเองฮะนี่
ขึ้นนะ แล้วฮะ ตั้งให้ได้ลูกพี่
เหลือเวลาอีก 10 นาที <laughs> เชฟโก้จะทันเวลาไหมครับตอนนี้ อ๋อ ดูเอา ดูนะเชฟ เฮ้ย วันนี้เชฟจะทำเมนูอะไร
กระทะเลย
โอ้ เชฟมีเคาะกระทะแล้ว เชฟกระทะไหม้
หัวแห้งแล้วครับ
เนี่ย
แป้นๆ
ทาน พูดนะ เนื้อบ่เปื่อยเด้ เนื้อเอียน
ใส่กลิ่นหอมจักหน่อย ได้การ กลิ่นเริ่มโชยแล้ว หน่อยก็มันสิ
เอาละครับ เข้าสู่ขั้นตอนการผัดได้ครับ บัดเทื่อนี้ ขั้นตอนแรกใส่พริกแกงเข้าไปครับ
คั่วเครื่องแกงครับ
ขอ เอ๊ะ เชฟ โอ้ แสบตา ห้ามนี่ควันหลายโพด เชฟว่าคั่วเครื่องแกงก่อน คั่วด้วยไฟอ่อนๆ ด้วยนะครับ นี่ โอ้ ไฟจนบ่มีละ
ครับ นี่แหละ มันจังบ่ไหม้
เออ คั่ว อย่าคั่วไฟแฮงนะครับ
หอม
ความหอมสิว่า หอมดี เพิ่มพริกแกงเข้าไปหน่อยนึง ผัดผัดผัดไปหน่อยนึงนะครับ อ่ะนะครับ อันนี้คือเอียนที่เราผัดไว้ก่อนหน้านี้ รวนไว้แล้วก่อนหน้านี้
ลงเลยครับ
เออ เอาลงเลยครับ ให้นี่
ครับ
ผัดผัดผัดเลยนี่
เอากับพริกเครื่องแกง
คั่วเครื่องแกงครับ โอ้ ไฟลุกคึมๆ เลยบัดนี้
กระชาย กระชาย
กระชาย กระชาย ถึงกระชาย ใบ
ใส่น้ำหลัง
กะเพรา อันตอนต่อไปคือ ใส่อัน ไอ้ซอส ซอสหอย น้ำหอย ใส่น้ำหอยหน่อย
กินใช่ปะ
โอ้ โอ้ คืออยู่ คืออยู่
กระซ้าย กระซ้ายเด้
ใส่ ใส่ โอ้ นี่ครับ สำหรับเชฟโก้ โอ้ เชฟโก้เพิ่นว่า เออ แก้คาวก่อน เอา เด็กเข้าไปบัดเทื่อนี่ เอา ผักมา ผักมา โอ้ ตอนนี้เชฟทำเวลาด้วยตอนนี้นะ เวลาเหลืออีกแค่ 50 อ้าว 59 59 วิละ โอ้ เวลาเหลือไม่กี่นาที โอ้ เชฟเริ่มโยนแล้วนะครับ ไม่รู้โยนอะไรแล้วบัดเทื่อนี้ โยนมั่วซั่วกันหมดแล้ว เชฟอย่าโยนกระทะถิ่มเด้อเชฟนี่
ย่านพี่เสาพาพังเลย
โอ้โห ผัดเอียน ผัดเอียน
เริ่มโมโหแล้ว
สวย สวย สวย
เริ่มเอียน
โอ้ ภาพสวนมาเลย เอ้ย ภาพสวยไม่รู้ ภาพสวน
ผัดตะ
โอ้ เฮ้ย มีเอียนบ่ตายครับ กระเด็น มีกระเด็น มีกระเด็น เอา ขั้นตอนสุดท้าย โอ้โห โยน โอ้โห
เพิ่มความเผ็ดจัดจ้าน
เออ มีใบยี่หร่ากับใบกะเพรานะครับ ใส่ตอนนี้ช่วงสุดท้าย โอ้ เวลาเชฟ เอา เริ่มจัดจานแล้ว ใกล้แล้วครับ เวลาเหลืออีกแค่ 10 วิ 10 วิ เชฟ เชฟ จัดจานหน่อย จัดจาน จานบ่มี จานบ่มี เออ ใส่กระทะนี่แหละ กินโลด อ่ะ
เตรียมสถานที่
อ่ะ เตรียมสถานที่ครับ ประเทศนี้ครับ
ให้ลูกค้าได้
ลูกค้าเพิ่นมา
โต๊ะ VIP
VIP ครับ เชฟเพิ่นจะเตรียมให้แล้ว
ยาวๆ ครับ
<laughs> วางบ่ถืกอีก มีวางบ่ถืกอีก โอ้ อันนี้กระจกรถอย่างดีครับ เออ
เตรียม
ซนมาแล้วหลายเทื่อจนรถบ่อยู่ <laughs> เหลือแต่กระจกนี่แหละ
ปีนความ
เช้ารถติดมอไซค์ใหญ่หาบ่
เอาละครับ เบิ่งการซิม ซิม ซิมเลยครับ ตัก
น้ำตาลเก็บต้ม เออ
เป็นไงรสชาติ
ได้กลิ่นใบยี่หร่ามาแฮง
กินข้าว
เออ
ข้าวดัง กินสุดยอดเลย
กินสุดยอดเลย เป็นไง เป็นไง เชฟเพิ่นผ่านบ่
แจ๋ว
โอ้ กรรมการว่าให้ผ่าน ผ่านบ่ ผ่านบ่
ผ่าน ผ่าน ผ่าน
โอ้ เพิ่นได้ผ่านอยู่
ผมก็อยากเฮ็ดมาก่อนสิละ
เชฟว่าไปเฮ็ดเลย เฮ็ดแซ่บหลาย
จัง
ผัดเอียนปลาไหล
หน้าผู้มีเฮ้ย
แม่งหลายเด้อกรรมการ เอาเป็นไง เป็นไง ให้กรรมการขอคอมเมนต์หน่อย
ยังบ่กรอบปานใดจ้ะ แต่ว่าถ้ากรอบเดี๋ยวผัดเป็นแซ่บอยู่ นี่ก็โอเคอยู่จ้ะ ก็คือซะ กูเนี่ยยงแต่ผมเนี่ยสิมึงอะ
มึงก็อยากแต่ผมเนี่ยจ้ะ โอเค
โอ้คือเรื่องคือซะ บ่ได้ก็เอาแต่สีได้บ่ เดี๋ยวจะโอนให้ <laughs> เดี๋ยวหยอกเหี้ย